สวัสดีค่ะ วันนี้ Simple Life มาชวนทุกคนทำแชมพูสมุนไพรใช้เองแบบง่ายๆนะคะ สำหรับตัวส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะมีอยู่ แปด อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ shampoo oil หนึ่งกิโลกรัม สอง ผงฟอง หนึ่งร้อย กรัม สาม ผงข้น สองร้อย กรัม สี่ ลาโนลีน ยี่สิบห้า กรัม ห้า น้ำหอม ศูนย์จุดห้า ออนซ์ หก สี สอง กรัม เจ็ด น้ำสะอาด สาม กิโลแปด สมุนไพร ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน ก็คือมะกรูด ขิง แล้วก็ว่านหางจระเข้ค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอามะกรูดมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็แกะเมล็ดออก ส่วนขิงเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ ส่วนว่านหางจระเข้นำมาปอกจนเหลือแต่วุ้นใสๆ แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาต้มใส่หม้อ โดยที่ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเปื่อยดีแล้ว เราก็นำใส่ผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็กรองเพื่อเอาแต่น้ำ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรที่เรากรองเอากากออกแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเทใส่ขวดนะคะ เพื่อวัดปริมาตร อย่างเช่นเราอาจจะใส่ขวดน้ำขวดละหนึ่งลิตรก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเทแล้วเราได้หนึ่งลิตรเนี่ย น้ำในสัดส่วนนี้เราต้องใช้สามลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนน้ำที่เหลือที่เราต้องเติมในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือน้ำสองลิตร เมื่อเราทราบปริมาตรแล้วนะคะ ให้เราเทน้ำสมุนไพรเนี่ยผสมกับผงฟอง แล้วก็ทำการกวนจนส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราจะพักส่วนผสมตรงนี้เอาไว้ก่อน จากนั้นก็ให้เติมหัวแชมพูแล้วสีผสมอาหาร แล้วก็น้ำหอมนะคะ เอามาเติมใส่ด้วยกัน แล้วก็ทำการกวนจนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากัน รวมถึงตัวส่วนผสมจากส่วนแรกนะคะ ที่เป็นน้ำสมุนไพรเนี่ยเราก็เติมเข้าไปนะคะ แล้วก็น้ำส่วนที่เหลือให้ครบทั้งหมด สาม ลิตรนะคะ พอเราเติมเสร็จนะคะ เราก็ทำการกวนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันเหมือนเดิม จะสังเกตว่าในตอนนี้มันจะมีฟองขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอเราเห็นว่าน้ำมันเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราจะนำผงข้นเนี่ยเข้ามาเติมนะคะ ซึ่งไอตัวผงข้นเนี่ยมันจะช่วยทำให้ความเป็นแชมพูเนี่ยมันเป็นแชมพูขึ้นมานะคะ ก็คือจากเดิมเนี่ยมันจะเหลวๆไม่หนืดนะคะ พอเราเติมผงข้นเนี่ยเราค่อยๆเติมไปทีละน้อยนะคะ แล้วเราก็สังเกตว่าเนื้อของแชมพูเนี่ยมันจะข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอเราเติมไปจนเรารู้สึกว่าเนื้อสัมผัสมันได้อย่างที่เราคุ้นเคยในแชมพูทั่วๆไปแล้วนะคะ ก็ให้พักตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะไปเตรียมส่วนผสมที่เหลือ ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายก็คือตัวลาโนลีน โดยที่ต้มน้ำร้อนให้เดือดจัดๆนะคะ แล้วก็ใส่ลาโนลีนลงไป หลังจากนั้นก็ทำการกวนจนกระทั่งลาโนลีนเนี่ยละลายเรียบร้อยดีทั้งหมด ตัวลาโนลีนเนี่ยต้องบอกว่ามันจะละลายช้าหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะใช้เวลาในการคนค่อนข้างนานเลยค่ะ พอเราคนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะค่อยๆหนืดๆขึ้นนะคะ เราก็ทำการคนไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้าไม่ละลายเนี่ยเราก็เอาไปต้ม ก็สามารถที่จะเอาไปต้มได้เพราะมันมันค่อนข้างจะละลายช้า ตอนนี้ลาโนลีนก็ละลายแล้วค่ะ ก็จะเป็นน้ำสีเหลืองๆแบบนี้ กรองแล้วมันเรากวนแล้วมันแบบ มันยังเหลือบางส่วนที่แบบไม่ละลายจริงๆ เพราะว่าในก่อนที่เราจะเอาลงขวดเนี่ยเราต้องเอาใส่กรวยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูกรวย กรวยก็จะมีมันจะมีตัวกรองอยู่นะคะอันนี้มันก็จะไม่ไม่เข้าไปปน อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ถ้าสำหรับว่าใครที่คนแล้วบางชิ้นมันยังไม่ละลายจริงๆเนี่ย ก็เอากรวยแบบนี้นะคะ มากรองอีกทีนึงตอนที่เราจะบรรจุลงขวดมันก็จะได้แบบ ไม่มีแบบที่เป็นเศษๆนะคะบนอยู่
หลังจากที่ลาโนลีนละลายดีแล้วนะคะ เราก็นำลาโนลีนที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาเทใส่กับส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ให้ผสมลงไปเลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ กวนไปในทิศทางเดียวกัน ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆ มันก็จะมีความหนืดขึ้นนิดหน่อยนะคะ จนกระทั่งเราเห็นว่าส่วนผสมทุกอย่างนะคะ มันเข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทิ้งส่วนผสมตรงนี้เอาไว้นะคะ เพื่อให้ฟองเนี่ยมันยุบตัวลงมา แล้วหลังจากนั้นเราจึงนำไปผสมบรรจุขวด เพียงเท่านี้เราก็จะได้แชมพูมาใช้อย่างง่ายๆนะคะ โดยที่ต้นทุนของมันเนี่ยเรียกได้ว่าถูกมากๆเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ